สบายดีนะครับ ภัทรดรอยแซนครับ คราวนี้พาทุกคนมาทัวร์ไกลหน่อยกับงาน Galaxy Unpacked ถึงซานโฮเซ่ครับ และที่สำคัญก็คือเราเอา Samsung Galaxy S ยี่สิบห้า Ultra ครับ เพื่อมาลอง Galaxy เอ ไอ กันในทริปนี้เลย และนี่คือพื้นที่นะครับผมที่สื่อทุกเจ้าทั่วโลกนะครับ และยูทูบเบอร์ต่างๆเนี่ยต้องมาลองสัมผัสเครื่อง จะได้เห็นตัว เอส ยี่สิบห้า นะครับ ทุกซีรีส์ทุกรุ่นทุกสี อุปกรณ์เสริมนะครับ พวกเคสก็จะอยู่ในงานนี้ด้วย นี่ครับสังเกตว่าพวกชุดเคสก็จะมีให้เลือกมากมายเลยนะครับ อันที่ใหม่ๆก็จะมีในส่วนของทั้งตัวที่แบบเคสที่สามารถจะเปลี่ยน ฝาหลัง นี่ครับ เป็นแผ่นๆแบบนี้นะครับ แล้วก็สลับใช้งานกับตัวเคสเปล่าแบบนี้ได้ นี่เลย นี่ครับ นี่เวแบร์มาแล้ว ลูนี่ทูน ฟับน่ารักไปเลย คิดแฮริง นี่ และก็ได้มาทำความรู้จักกับพวกฟีเจอร์ใหม่ๆของ Galaxy เอส ยี่สิบห้า อย่างเช่นนะครับ เราสามารถจะพูดคุยสอบถามเกี่ยวเรื่องของ flight หรือว่าเที่ยวบินนะครับกับ เอ ไอ ได้ พอมันสรุปมาให้เราแล้วนะครับ ก็สามารถส่งเป็นข้อความต่อไปให้เพื่อนได้เลย หรืออย่าง เอ ไอ ที่สามารถจะมองเห็นภาพที่อยู่บนหน้าจอหรือว่ารูปถ่ายนะครับ บางทีอยู่บ้านไม่รู้ว่าทำอะไรกินดีนะครับ เปิดตู้เย็นมาหยิบมือถือครับส่องเลย แล้วก็ถามเลยว่าทำเมนูอะไรได้บ้าง มันก็จะแนะนำมาพร้อมกับสูตรทำอาหารแบบครบ ซึ่งตรงนี้ครับพอเข้ามาแล้วเนี่ยทุกคนจะวุ่นวายกับงานตัวเองแบบสุดๆเลยครับ เพราะว่าโหเนื้อหาฟีเจอร์ฟังก์ชันมันเยอะมากๆ และมีเวลาจำกัดครับ เพราะแต่ละทีมเนี่ยเวลาประมาณชั่วโมงชั่วโมงครึ่งเท่านั้น แค่นี้ก็บอกเลยว่ามันถ่ายงานไม่พอครับ ไม่ง่ายเลยจริงๆ เพราะแต่ละจุดเนี่ยใช้เวลาไม่ต่ำกว่า ห้าถึงสิบ นาที แล้วมันจะไปพอได้ยังไงใช่ไหมครับ แต่ทุกคนก็สามารถทำได้ครับ เรียกว่าเก่งกันสุดๆ งั้นไปส่งตัว Portrait Studio นะครับผม แล้วก็สามารถจะมาลองถ่ายภาพ เสร็จแล้วก็เนี่ยครับก็จะมีตัวเครื่องปรินเตอร์ เป็นรูปแบบนี้ออกมาได้เลยนะครับ ถ่ายไปแล้วหนึ่งภาพนะครับ แต่มาลองดูของจริงกันที่ปริ้นออกมา ตอนนี้ทำเป็น Portrait Studio มาเรียบร้อยแล้วนะครับ อ่า thank you wow nice
Thank you.
All right. นอกจากได้ลองเล่นพวกฟีเจอร์ใหม่ๆแล้วนะครับ ทำความคุ้นเคยกับมันแล้วเนี่ย ก็มีงานเปิดตัวกับเวทีและก็จอสุดอลังการครับ และที่เซอร์ไพรส์มากๆก็คือ Samsung Galaxy เอส ยี่สิบห้า Edge ครับที่นี่ต้องแหวกฝูงชนเข้าไปดู คือได้แค่ดูนะครับ เพราะว่าจับอะไรก็ไม่ได้ด้วย มีเส้นกั้นไว้เหมือนกับที่เกิดเหตุน่ะ เรียกว่าตอนที่เข้าไปเบียดกันเนี่ย ถ้าเบียดกันหนักกว่านี้นะ น่าจะเกิดเหตุจริงๆแล้วอ่ะ นอกจากนั้นนะครับ จริงๆอีกโซนหนึ่งเนี่ยเขามีตัว Galaxy เอ็กซ์ อาร์ นะครับมาโชว์เอาไว้ด้วย น่าเสียดายเหมือนกันครับ ที่ไม่ได้มาให้ลองครับ อันนี้มีเชือกกั้นเหมือนกับตัวของ Galaxy เอส ยี่สิบห้า Edge เลย และก็ได้เวลาที่เอา Galaxy เอส ยี่สิบห้า Ultra ครับไปลงสนามกันแล้ว เริ่มจากคุยกับ Galaxy เอ ไอ ก่อนว่า เฮ้ย ตรงนี้ ซานโฮเซ่เนี่ยเราอยากจะไปถ่ายภาพ ถ่ายวิดีโอ ควรจะไปที่ไหนนะครับ
หากคุณต้องการไปชายหาดที่มีสวนสนุก คุณอาจต้องขับรถออกจากซานโฮเซไปไกลกว่าหนึ่งชั่วโมง มีตัวเลือกดังนี้ ซานตาครูซบีชบอร์ดวอล์ก สวนสนุกริมหาดที่มีชื่อเสียง ตั้งอยู่ในเมืองซานตาครูซ ห่างจากซานโฮเซประมาณหนึ่งชั่วโมงสามสิบนาที มีเครื่องเล่นหลากหลาย เหมาะสำหรับทุกเพศทุกวัย
เราก็เลยโอเคจัดไปนะครับ
มาอยู่ที่ริมทะเลนะครับที่ ออกมาจากซานโฮเซประมาณหน่อยหนึ่งตรงนี้เป็นส่วนของตัวซานตาครูซนะครับ แล้วก็จะเห็นว่านี่ครับมาอยู่กันแบบชายหงชายหาดนะครับ โอ้โหนะครับ มีแบบคนมาล่องเรือนะครับ คือบอกว่าตรงนี้เป็นโซนที่แบบ เป็น จุดที่แบบข้ามเขามาจากฝั่งของอ่าซานโฮเซลงมาข้างล่างหน่อยหนึ่งนะครับเขาบอกว่าตรงนี้คือจะเป็นแบบลงมาปุ๊บเป็นประมาณสองหมู่บ้านแล้วก็คน สมมติเป็นคนรวยอยู่แถวๆนี้กันนะครับเนี่ยมาเก็บภาพแล้วก็คลิปไปดู เดี๋ยวจะลองใช้ตัวของตัวฟีเจอร์ Audio ด้วยนะจะลองดูว่าเราตัดเสียงพวกลมหรือว่าคลื่นได้มากน้อยแค่ไหนนะครับอันนี้คือลองใช้เป็นตัวโหมดวิดีโอคู่ด้วย เดี๋ยวลองดูนะครับว่าตัว Audio เนี่ยมันเลือกตัดได้ดีแค่ไหน แต่วันนี้ก็แอบลืมกันคือเสียงลมมันก็ไม่ได้แรงมากครับเสียงคลื่นก็ยังจางๆอยู่นะครับ เนี่ยค่อนข้างจะเงียบเลยแต่ที่ชอบคือท้องฟ้าใสมากครับแสงดีมากๆ
พอย้ายจุดนะครับผมก็ลองถามข้อมูลว่าเฮ้ยทำไมตรงนี้มันดูคนเยอะมากๆ แล้วก็ใช้ทั้งตัวของ Search and Do Search นะครับเช็คข้อมูลเพิ่มเติม แล้วก็ถามจาก Galaxy เอ ไอ ได้ว่าเฮ้ยสถานที่ตรงนี้มันคืออะไรทำไมคนที่ชอบมากันนะครับ
นั่นคือเมืองแคปิโทลาในแคลิฟอร์เนีย เมืองนี้ขึ้นชื่อเรื่องบ้านสีพาสเทลสดใสริมน้ำที่สะท้อนให้เห็นในรูปถ่ายของคุณ แคปิโทลา ยังมีชื่อเสียงในด้านชาติของอาหารทะเลสดใหม่ ศิลปะท้องถิ่น และหาดทรายที่สวยงาม ทำให้เป็นจุดหมายปลายทางยอดนิยมสำหรับนักท่องเที่ยว
ครับแล้วก็นี่ มีเจ้าบรรดาเป็ดน้อยออกมาเดินเล่นกันด้วย นะครับแล้วก็เหมือนกับ เอ่อร้านค้าแถวนี้ก็จะทำเป็นมุมออกมานั่งชมตัว Mouse House ได้แล้วก็มีแบบประมาณนี้ครับบรรยากาศ ดูพลังซูมสักหน่อยครับผม ไล่ไปนะครับ ตอนนี้ก็เป็น สี่ เค หกสิบ นะครับแต่ผมจะไล่ไปสัก สิบเท่าไหม นี่ประมาณสิบเท่านะครับนี่ แล้วก็ tracking ได้ นะ ส่วนนี้ก็จะเป็น dock นะครับผมก็คือเป็นส่วนของ อ่า เป็นถึงไม่ถึงท่าเรือแต่ว่าเป็นจุดที่แบบเหมือนกับสะพานปลาในบ้านเราบ้างแต่ว่าอันนี้ก็จะเป็นเหมือนกับให้คนทั่วไปนะครับมาตกปลาได้นะครับ ซึ่งก็จะเป็นส่วนที่เดินยื่นออกมาจากบริเวณของตัว Mouse House นะครับทางนู้นเลยนะครับก็คือจะให้ดูว่าเฮ้ยถ้าเราเอาตัวของ เอ ส ยี่สิบห้า Ultra มาครับเดิน vlog จากหาดตะกี้มาโซนนี้นะครับที่มีส่วนของตัว Mouse House อะไรพวกนี้ด้วยแล้วก็เห็นว่า ตอนที่คุยตอนที่พูดก็ vlog ไปได้เลยครับใช้ไมค์ของโทรศัพท์ไปเลย แล้วก็เดี๋ยวถึงเวลาครับใช้ตัว Magic Editor หรือว่าในตัวของ เอ ไอ นะครับมาการตัดเสียง Audio Eraser เคลียร์ทิ้งไปได้เลยครับ ง่ายมากๆครับเสียงแบบ คลื่น อาจจะแบบไม่ตัดหมดนะครับคืออาจจะเหลือไว้บางส่วนให้มันรู้สึกว่าเฮ้ยมันคือบรรยากาศริมทะเลนะแต่ว่าเสียงเราก็ทำให้ชัดครับเน้นไปเลยก็ได้เหมือนกัน
ยังไม่ได้หมดนะครับผมเพราะว่ายังมีหนึ่งสถานการณ์ที่ท้าทาย Audio Eraser มากๆครับก็คือสวนสนุก
เรามาถึงสวนสนุกกันแล้วไป โอ้ ชิลๆไปครับ สวนสนุก ลมทะเล แต่แดดนี่ก็เหมือนไม่ร้อนแต่คิดว่าไม่แน่ๆมาจับผัก
ตัวแดง
คอแดงแน่นอน
เฮ้ยแต่ว่ามันเป็นสวนที่มีคอนเทนต์ว่ะ
อืมนะใช่ไหม
ดีกว่า beach ตรงนั้น จริงๆมาที่นี่แต่แรกนะจบเลย
เออนะ ถูกถูกมาได้หมดเลยนะมีทะเลด้วยอะไรอย่างงี้ด้วยเออนะ
beach ก็มี
สาวเกาหลีก็น่ารักด้วย
แต่ก็เอาเรื่องนะ มองลงไปก็เอาเรื่องนะ
เออเออได้ได้อยู่นะจะได้อยู่นะ
คือ คือมองข้างหน้าไม่เป็นไร
ข้างล่าง สูงอยู่นะข้างล่างอ่ะ
เรียกได้ว่า มันตัดเสียงได้ขนาดนี้ก็คือดีแบบไม่ต้องพกไมค์หรือต่อไมค์แยกเวลาถ่ายคอนเทนต์แล้ว อีกความเจ๋งก็คือเราสามารถใช้ Audio Eraser นะครับกับวิดีโอจากอุปกรณ์ไหนก็ได้ ไม่จำเป็นต้องถ่ายจากตัวของ Galaxy เอส ยี่สิบห้า นะครับ อย่างนี้ผมมีคลิปที่ถ่ายจากตัวของแว่น Ray-Ban Meta นะครับ แล้วก็มาลองใช้ เอ ไอ ในการแยกเสียงดูแยกได้ครับ เลือกตัดเสียงได้เหมือนกันด้วย และยังมีเรื่องของตัวไฟล์วิดีโอนะครับผมว่าเนื้อไฟล์สีเป็นยังไงบ้างนะครับ อันนี้ก็ลองทดสอบนั่งดูกับน้องแล้วรู้สึกว่าตอนนี้ตัวไฟล์ของ เอส ยี่สิบห้า ครับวิดีโอเนี่ยรายละเอียดดีขึ้นคมชัดขึ้นนะครับไหนจะมีเรื่องของ Log ที่เพิ่มมาให้ด้วยนะครับในการที่เอามาเกลี่ยสีหรือเกรดสีทีหลังได้ หลังจากที่ลองถ่ายแล้วก็เอาตัว Log ไฟล์นะครับให้น้องในทีมเนี่ยลองมาไล่เกรดสีกันดู ก็สามารถใช้งานได้นะครับเลือกปรับโทนสีเอา LUT วางลงไปนะครับ แต่ก็เจอว่าถ้าไม่วัดค่าแสงดีๆก่อนเปิด Log ถ่ายนะครับส่วนของที่เป็น Shadow หรือส่วนที่เป็นเงาเนี่ยจะดึงได้ไม่เยอะ เพราะถ้าเกิดดึงมากเกินไปเนี่ยอาจเจอว่าเป็นลักษณะของการแยก layer สีเป็นชั้นๆ หรือว่าเป็นพวก noise นะครับยังไงถ้าเกิดอยากจะถ่าย Log ไฟล์เอามาเกรดสีจริงๆเนี่ยอาจต้องวัดค่าแสงให้ดีก่อนค่อยถ่ายครับ
วาร์ปจากซานฟรานมาซึกิจิมาร์เก็ตครับที่ญี่ปุ่นตอนนี้ อากาศคือเย็นสุดๆ หนาวมากๆ เดี๋ยวไปดูกันดีกว่าว่าตอนนี้ตลาดซึกิจิเนี่ยเหลืออะไรให้เรากินบ้างครับแล้วจะย้ายตลาดไปแล้วก็ตาม ถือว่ามาเดินได้นะครับผมเพราะว่าร้านค้าทั่วไปก็ยังเปิดกันอยู่ไม่ได้ปิดไปนะครับไม่ได้ย้ายตามในส่วนของตัวที่มีการประมูลป่านะครับ แต่เขาบอกว่าถ้าเกิดจะไปดูของสดๆใหม่ๆเลยก็อาจจะต้องไปเน้นที่ตัวตลาดใหม่นะครับผม
ซึ่งตัว Navbar นะครับตอนนี้จากที่ลองใช้งานอยู่ก็รู้สึกว่าเฮ้ยมันสะดวกดีในการที่เราจะไล่หาข้อมูลหรือว่าดูข้อมูลอัปเดตล่าสุดนะครับ แต่เบื้องต้นในตอนนี้นะครับมันก็จะครอบคลุมแค่ข้อมูลบางอย่างเท่านั้นอย่างเช่นตอนใช้งานแอปพลิเคชันอย่างพวก Google Map ในการนำทางหรือว่าพวกผลฟุตบอลนะครับจากตัวของ Google Search นะครับและอันนี้ก็ถ้าเกิดว่าต่อไปเนี่ยมีแอปพลิเคชันมารองรับการใช้งานมากขึ้นนอกจากพวก Media Control พวก Now Brief แล้วนะครับก็น่าจะมีข้อมูลมาอัปเดตแล้วก็ให้เราใช้งานตัวของ Navbar ได้เยอะขึ้นกว่าเดิมครับนี่ก็มาแวะเก็บภาพมาลองกล้องนะครับที่ศาลเจ้าเมจินะครับมาตอนเช้าเนี่ยคนญี่ปุ่นหลายคนนะครับก็เหมือนกับจะแวะมาก่อนแล้วก็มาไหว้พระก่อนจะไปทำงานเพราะว่าตัวสวนหรือว่าตรงบริเวณศาลเจ้าเนี่ยเหมือนกับมันมีทางเดินทะลุไปรถไฟใต้ดินนะครับได้หลายจุดเลยทีเดียว ส่วนเรื่องของตัวปากกา S Pen ที่โดนตัดเรื่อง Bluetooth ออกไปนะครับไม่สามารถใช้เป็นรีโมทชัตเตอร์ได้แล้ว บอกตามตรงก็แอบเสียดายอยู่เหมือนกันนะครับแต่เอาจริงผมเองเนี่ยก็อาจจะไม่ดึงตัวของ S Pen มากดชัตเตอร์บ่อยนักเพราะว่าหลังๆเนี่ยสลับมาใช้เป็นตัวของ Palm Selfie นะครับก็ยกมือขึ้นมาถ่ายภาพได้และเราสามารถไปตั้งค่าเพิ่มเติมใน Camera Assistant ได้นะครับว่าถ้าเกิดใช้ Palm Selfie อะไรพวกนี้แล้วอยากให้มันยิงหลายๆช็อตนะครับต่อเนื่องกันก็สามารถทำได้แต่ไม่ต้องยกมือบ่อยๆนะครับแล้วถ่ายทีละรูปอันนี้คือตั้งค่าแล้วก็ให้มันยิงแบบสามรูปห้ารูปต่อเนื่องได้เลย นี่คือทั้งหมดที่ไปลองใช้มาครับประมาณหนึ่งสัปดาห์กับ Samsung Galaxy เอส ยี่สิบห้า Ultra แล้วก็ Galaxy เอ ไอ นะครับอ้อเรื่องของตัวแบตเตอรี่อันนี้จากที่ test มาครับเฉลี่ยแล้วหนึ่งวันเนี่ย Screen on Time นะครับอยู่ได้ประมาณหกชั่วโมงเป็นอย่างน้อยครับเผื่อว่าใครอยากจะรู้ว่าแบตอึดมากน้อยแค่ไหนอันนี้คือผมใช้งานทั้งเรื่องของกล้องถ่ายภาพแล้วก็วิดีโอด้วยนะครับส่วนใครอยากรู้ข้อมูลเพิ่มเติมหรือมีคำถามตรงไหนนะครับก็ทิ้งคอมเมนต์ไว้ได้เลยนะครับเดี๋ยวเรามาจัดการตอบให้นะครับวันนี้ผมพัดก็ทีม droidsans ครับลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ